สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสื่อคณิต by KruChu นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเฉลยข้อสอบ O-NET คณิตศาสตร์ ป หก นะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อที่หลายๆคนบอกว่ายากนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ วันที่อัดคลิปเป็นวันที่เพิ่งสอบไป ก็คือวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะก็เขาจะให้รูปภาพมาที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ อ่า เรามาดูโจทย์ว่าโจทย์ว่ายังไง โจทย์บอกว่าภาชนะรูปเลขาคณิตสามมิติที่ประกอบด้วยทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากดังรูป เมื่อเทน้ำลงในภาชนะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร พบว่าระดับน้ำทั้งสองสูงเท่ากัน จงหาว่าระดับน้ำต่ำกว่าปากภาชนะกี่เซนติเมตร โจทย์นะคะบอกว่ามีน้ำอยู่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เมื่อเทลงไปน้ำนะคะจะอยู่ในระดับเดียวกัน และวัดลงมาจากปากเนี่ยกี่เซน เราจะต้องหามาว่าน้ำหยุดอยู่ที่ตรงไหนนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องแบ่งรูปที่ซับซ้อนรูปนี้นะคะ ออกเป็นส่วนๆก่อน เราก็จะทำการแบ่งรูปออกเป็นดังนี้นะคะ รูปที่เราแบ่งนะคะ จะแบ่งรูปเลขาคณิตสามมิติรูปนี้ออกเป็นสามส่วนด้วยกัน คือส่วนข้างล่างสุดส่วนที่หนึ่ง ส่วนข้างบนส่วนที่สองนะคะ แล้วก็ส่วนอีกฝั่งนี้นะคะ เป็นส่วนที่สาม จะเห็นว่าเมื่อแบ่งแล้วนะคะ จะได้รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สามรูปด้วยกัน ซึ่งเราจะต้องมาหาปริมาตรของรูปข้างล่างนี้ก่อนว่าปริมาตรตรงนี้ค่ะ กินไปแล้วกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งสูตรการหาปริมาตรนะคะ คือ คือกว้างนะคะ คูณ ยาว คูณ สูง ซึ่งรูปข้างล่างนี้นะคะ กว้างก็คือ สิบห้า เซนติเมตร เราก็แทนค่าลงไปเลยค่ะ รูปข้างล่างคือรูปที่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเขียนไว้นะคะ รูปที่หนึ่ง กว้าง สิบห้า เซนติเมตร ยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร และความสูงนะคะ ความสูงเขาไม่ได้บอกมา เขาบอกแค่ทั้งหมด ทั้งหมดคือ ยี่สิบ และวัดจากตรงปากนะคะ ลงมาส่วนที่เราแบ่ง สิบสอง เซน นั่นหมายความว่าส่วนนี้ก็คือ ยี่สิบ ลบ สิบสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ แปด เซนติเมตรนั่นเอง ส่วนนี้ความสูงคือ แปด นะคะ ทีนี้เราก็หาค่าออกมาโดยการคูณ เราก็จะจับคู่ตัวไหนที่คูณกันแล้ว ลงตัวหรือตัวไหนที่คูณกันแล้วง่ายต่อการคูณต่อๆไปนะคะ ก็จะนำ ยี่สิบห้า คูณกับ แปด ยี่สิบห้า คูณ แปด ได้ สองร้อย นะคะ สิบห้า คูณ สองร้อย สิบห้า คูณ สอง เท่ากับ สามสิบ ใส่ศูนย์อีกสองตัว อ่า อันนี้คือวิธีการคูณอย่างง่ายนะคะ จะได้ว่าปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปที่หนึ่งกินไปแล้ว สามพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร โจทย์เขาบอกมา ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แสดงว่าส่วนน้ำที่เหลือที่จะเติมลงไปก็คือ อ่า ลบออก สามพัน นั่นหมายความว่าเราเหลือน้ำอีก สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรในการเติมลงไป ทีนี้เรามาพิจารณารูปสองรูปด้านบน จะเห็นว่ารูปสองรูปด้านบนถ้าเรามองดีๆนะคะ ถ้าเราเลื่อนเข้ามาติดกัน เราเลื่อนเข้ามาติดกัน สามารถคิดรวมกันได้เลย เพราะเขามีความกว้าง และความสูงที่เท่ากัน ความกว้างก็คือ สิบห้า นั่นเองนะคะ กว้าง เท่ากับ สิบห้า นั่นเอง ความสูงเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตรนั่นเอง เหลือแต่ความยาวนะคะ ที่ที่เราจะต้องหาใหม่ ความยาวของรูปแรก รูปนี้คือ เจ็ด เซนติเมตร รูปที่สองคือ สิบ เซนติเมตร เมื่อเรานำสองรูปมาติดกัน จะได้ความยาวใหม่ที่เกิดขึ้น ก็คือ สิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นความยาวนะคะ อ่า เราจะได้รูปใหม่ที่เกิดขึ้น มีความกว้างเท่ากับ สิบห้า เซนติเมตร ความยาวเท่ากับ สิบเจ็ด เซนติเมตร และความสูงเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร ทีนี้น้ำที่เติมลงไป สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย เติมลงไปจะมีความสูงเท่ากับเท่าไหร่ เราจะต้องหาความสูงของน้ำนะคะ จะได้ว่าปริมาตรของน้ำ อ่า เขียนปริมาตรเลยนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะมีค่าเท่ากับความกว้าง กว้างก็คือเขาบอกมาแล้วนะคะ สิบห้า เซนติเมตร ความยาวที่เรานำรูปสองรูปนี้มารวมกันเป็น สิบเจ็ด เซนติเมตร และความสูงของน้ำ ความสูงของน้ำจะหยุดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เราต้องการหาความสูง ทีนี้เรามาลองหากันดูนะคะ จับ สิบห้า กับ สิบเจ็ด คูณกัน สิบห้า กับ สิบเจ็ด คูณกัน ได้เท่าไหร่ อ่า คูณอย่างรวดเร็วนะคะ ได้ สองร้อยห้าสิบห้า คูณสูง อ่ะ เด็กๆสามารถมองได้เลยนะคะว่า อะไรเอ่ย คูณ สองร้อยห้าสิบห้า แล้วได้ สองพันห้า ร้อยห้าสิบ จะเห็นว่ามีเลขศูนย์เพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัว เราใช้ทักษะการคิดเลขเร็วนะคะ คือการคูณด้วยสิบด้วยร้อยด้วยพัน การคูณด้วยสิบเลขศูนย์เพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัว นั่นหมายความว่าความสูงก็คือสิบ แต่ว่าถ้าเรายังมองไม่ออกเดี๋ยวจะพามาหาโดยใช้หลักการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ จะเห็นว่าตัวแปรของข้อนี้คือความสูง คือส่วนที่เราอยากรู้นะคะ คือความสูง เราจะต้องกำจัด สองร้อยห้าสิบห้า ออกไป ตอนนี้ สองร้อยห้าสิบห้า คูณกับสูงอยู่ อยากให้ สองร้อยห้าสิบห้า หายไป เราจะต้อง นำ สองร้อยห้าสิบห้า มาหารทั้งสองข้างของสมการ แต่ถ้าใครคิดได้แบบเมื่อกี้แล้วไม่ต้องมาหาขั้นตอนนี้นะคะ ใครรู้ว่าสูงเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ เราไม่ต้องมาหาต่อนะลูกเสียเวลา แต่อันนี้จะอธิบายแบบละเอียดให้ฟังนะคะ หารทั้งสองข้างก็ สองร้อยห้าสิบห้า ตัด สองร้อยห้าสิบห้า จะเหลือความสูงอย่างเดียวนะคะ อ่ะ ส่วนฝั่งนี้ สองร้อยห้าสิบห้า หนึ่ง เป็น สองร้อยห้าสิบห้า นะคะ ใช้แม่ สองร้อยห้าสิบห้า ตัด อันนี้ก็ สิบ เนาะ อ่า จะได้ว่าความสูง เท่ากับ สิบ เซนติเมตร นั่นหมายความว่าน้ำที่เราเติมลงไปจะสูงจากระดับนี้นะคะ ขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ สิบ เซนติเมตร ถ้า ใครเผลอนะคะ ใครเผลอไปฝน สิบ เซนติเมตรเลย ผิดนะคะ โจทย์เขาถามหา ระดับน้ำเนี่ย ต่ำจากปากภาชนะ ต่ำลงมาจากปากภาชนะ นั่นหมายความว่าวัดจากปากลงมาหาน้ำเนี่ยได้กี่เซน น้ำสูง สิบ เซนติเมตรจากส่วนนี้ขึ้นไป แต่ทั้งหมดคือ สิบสอง นั่นหมายความว่าส่วนที่ยังไม่เต็มคือ สอง เซนติเมตร ข้อนี้ตอบ สอง เซนติเมตรค่ะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ใครตอบข้อนี้ถูกบ้างเอ่ย อย่าลืมพิมพ์บอกด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสื่อคณิต by KruChu อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ